เอาอีกป่ะ
ขอเสียงไปห่างข้างบ้านนะครับผม
แม่ห้างแม่ห้าง ลืมใจจังแล้วมาเจอแม่ห้างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอะไรแล้วไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถบมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมขอปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จันดังเจ้าจริงใจมองใดแล้วก็ดูอวบขันฟืนไฟของไล่แหลกลานดาวไปดาวฝันพัวพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เจ๊กว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้าเจ้ากว่าสาวนักเรียนมอ
โอ้ดอ
โอ้น้อไอคิดต่อ
ต่อ จอจันสาวแม่ห้างกดงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดานั่นเกินแล้วด้านนั่นเอ่ยเคยแปรแอวเคยปอดก็พ่อว่าว่ามีปัญหาอภัยห้ามจะไว้ก็บ่ฟังได้ดอกเอ่ยไอ้วังเสยแม่ห้างคนใจเย้
สบายใจได้เพียงได้ใกล้ได้พูด เอาเอาเอาสุดๆทั้งโชว์พระโจกับหูเลยนอเนื้อเย็นแล้วจะเป็นไม่ห่างแต่ก็บ่ได้ห่างคือกระท้อประสบการณ์จะคงมากพอโอ้ย ก็สีเดาดูแท้
โอ้เมื่อกองสุดยอดเลย
พี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองเอา เอาละ หน้าคงก็เป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาทุกเวลาที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกมีบอกมีปัญหายังเลย
คำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดาวปีนี้อีเลเดอร์สมผักการนางนี่คือสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้าตระจ้าจ้าเคยถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้าตระจ้าจ้าโดนไงมาหลายคนกันตามสางมันบ่พังจังสางมันบ่ห่างจังก็ทอได้ดอกเอียงความชีวี
โอ้สาวแม่ห่าง
สาวแม่ห้าง สวัสดีคุณพีด้วยครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย
สวัสดีครับ ไม่ได้พอกันโดนนะครับผม
มา อยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างจังสาวตาคงมีหนึ่งในล้านแสลงแก้วตาซึ่งมีราคี
ว่าไม่จบแล้ว
สวัสดีคร
ผ่านมาไม่เป็นปัญหาไม่ได้เลยมา
ับ
ปัญหาบ่มี
มีบ่มีปัญหายัง
คำเอ้ยโอ้ว่าสาวมันต้องใส่เนี่ย
มาแล้วมา
นางโอมนี่ดีอีลีเดอ
ให้ไปตัดสินเนี่ย
ทรงประการ
ลงปากกา
นางปีแล้วก็สิ่งที่พี่
นาง ที่พี่ต้องการพอให้จึกเจาะ จึกเจาะ จึกเจาะเจาะเจาะให้จึกเจาะ จึกเจาะ จึกเจาะเจาะเจาะ
มาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสารมันบ่ห่างจังก็ทอเดินน้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแล้ว
เฮ้ย เสิร์ฟพี่น้องเสิร์ฟมา
ขอบคุณครับ แม่ ไม่ได้เจอกันนานนะครับผม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากครับ
เจอกันอีกทีนี่ต้องขอถ่ายรูปเลยนะ
<laughs> ก็ดีใจนะครับที่
ดีใจมากนะครับผม
ได้ขึ้นมาร่วมเวทีด้วยกันกับวงทีเล็กนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
เอา
เป็นเป็น
เป็นขวัญใจของคุณนี่
ใช่ครับ
อ่า
เวลาผมนั่งทำงานหรือนั่งผมนั่งตัดต่อผมฟังแต่เพลงพี่ทีเล็กเลย
อ่า ใช่ครับ
โอ้
ไม่ว่า
ช่วงนั้นผมฉิวคุณนะ
ครับ โอ้
<laughs> ช่วงปีก่อนผมยอมรับว่าผมผมขิวคุณนะ
ครับ
เอาไปขิวพี่เขาทำไม
ตื่นนอนทีเล็ก
อ่า
กินข้าวเที่ยงทีเล็ก
อ่า
ช่วงบ่ายๆแก่ๆแดดออกทีเล็ก ก่อนนอนทีเล็ก
ครับ
นุกธนดลไม่รู้อยู่ไหน
นุกธนดลออกเพลงหรือยังตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
ออกเพลงหรือยัง
ออกแล้วออกแล้ว
โพสต์สุดท้ายผมออกแล้วตอนนั้นน่ะคุณโอ้ยอดวิวผมนี่
ออกแล้ว
เฮ้ยเป็นล้านสองล้านเลยเหรอเนี่ย
ถึงว่าล่ะมันไม่เคย
ปีหนึ่งสองแสน
ถึงว่าไม่เคยทักหาเลยตั้งแต่นั้น นะฮะ
คิว <laughs> ไม่ไม่ผมผมผมก็ชื่นชมเหมือนกันครับผม
ครับผม
ชื่นชมคือกันครับโอ้เสียงเจ้ามิเสน่ห์แห้ง
ครับ โอ้ผมต้องเล่นเพลงนี้ให้นะฮะ บ่รู้ว่าอาจารย์นักดนตรีสิเล่นได้บ่
ว่าอาจารย์ดนตรีพุทธิเรียนได้ดอกครับแต่ว่าผมเปิดเหนื่อยผมนะเด้อ
สักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าเราสิขอเพลงนี้ผมตลอดเลย
อ๋อ
ว่า
แมนแมนแมน
นะฮะเป็นเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะครับผม
อ๋อ
อ๋อเพลงอ่ะหูจักกูล่ะ โอ้ย
ยังเนี่ย บอกให้เพื่อนคุยกันก่อน
เออทีเล็กเขาไม่คุยกันมาจากบ้านเนาะ
ครับ ไอเก่งกระรอนะครับผม
ไอเตตะกร้อ
ไอเตะฮะ
อันจริงๆแล้วพ่อแมนว่าพ่อแมนแค่ไปไปอุโดและนุกฮาดนนะที่ที่เป็นแฟนคลับพี่
ครับ
ใช่
ทั้งสิงห์มิวสิกเลย
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับผม
เออ ช่วงนั้นในยางมาทั้งไหนกับโอ้โหทีเล็ก อ้อมสิงห์ช่วงนั้น
ช่วงนั้นรู้สึก
นะครับแล้ว
รู้สึกแปลกบักเลย
อ่า
บกล้าบกล้ายางออมค่ายกะไหลนะครับผมมีแต่คนทำหา
แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่นุกกับปายที่เปิดฟังเพลงพี่นะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่แค่นุกเอ่อก็ไม่ใช่แค่นุกเหมือนกันที่ขิวพี่นะก็ขิวกันหมดเลย
น้อง ก็สีเขียวหลายคน
เราจะไปคิ้วกันหมดทำไมเนี่ย
สีออกจากนี่ได้บ่ละมึง
<laughs> อะไรเพราะเพราะครับร้องเพลงเพราะมาก
ครับ ได้บ่ครับอาจารย์
เสื้อไผ่บอก
เสื้อไผ่ครับ
เสื้อผ้ากันเองครับ
เสื้อไผ่กันเอง ให้คอยเทียบขี้ให้บ่
ลองเลยครับ เดี๋ยวผมตามไปครับ
อ๋อเอาพ่อเอาพ่อกันเงื่อมเนาะ
ปกติเขาเรียนขี้ใดวะ
นี่
เอาเจ้าของก็เคยเรียนแต่แท้ได้แต่ว่าก็จำบ่ได้คือกันนะ
อันนี้เพลงยังขับเพลงไอ้ไอ้ไอ้เก้งกระดอบอ่ะ
จำอะไรจะค้นครับ
ครับเขา
แมน
ไอ้ผมเทียบขี้เลยเด้
จำอะไรจะ
ที่น้อง
ฮะ
ที่น้องเห็น
เดี๋ยว แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นให้ให้พี่ทีร้องคุณคอรัสโอเคไหม
เออ
อ่ะ
ไปเดี๋ยวมันไม่ใช่วงเรานะ
ลองดูลองดูลองดู
เดี๋ยวผมขอฝาก